อ่ะมาดูข้อมูลทั้งคู่ครับสิบห้ากับสิบหกครับ
แหมซาบาจะบอกว่าฝรั่งเศสแต่ก็เป็นฝรั่งเศสหัวใจภูเก็ตเลยครับมาอยู่ภูเก็ตตั้งแต่ตัวเล็กๆเลยครับ
รักมวยไทยครับเรียนออนไลน์ต่อยมวยไปด้วยครับสำหรับซาบา
วันนี้เสียเปรียบค่อนข้างเยอะนะครับนีน่าครับในเรื่องของช่วงชกครับ ต้องกะดีๆครับต้องเช็คระยะดีๆ
นี่นะครับแข้งแข้งเนี่ยครับยาวกว่าหมัดครับต้องออกเยอะๆครับนีน่า
สงครามแรกแข้งหน้ากันแล้วครับ ถีบยันไปครับซาบา โอ้วันนี้กาดขวาไม่ตกเลยนะครับนีน่า
โอ้ย
อือหือ
ชิงต่อยก่อนด้วยครับสวยครับนีน่า
ซาบาเชกุยนี้เครื่องอาจจะร้อนช้านะครับ
โอ้โหจะอีกหมัดนึง
แต่ว่าถ้าติดแล้วเนี่ยโหไม่ดับจริงๆครับมาแล้วครับหมัดขวาครับซาบา
<laughs> นีน่ายัก ไหลบอกไม่เท่าไหร่ค่ะ
ยักไหลแล้วก็ไปต่อครับ ถีบซ้ายไว้โอ้โหหมัดขวาไม่โดนครับซาบา
ช่วงแรกนี่ต้องออกตัวไปไกลๆก่อนเลยนะครับนีน่าครับเพราะเดี๋ยวซาบาแกกวดมาแน่ครับ
ถ้าเป็นภาษาวิ่งก็จะบอกว่าต้องวิ่งทิ้งให้ไกลๆเลยครับ โอ้โหลูกทีมนี่ถือว่าเป็น signature เลยครับเป็นตัวแก้เกมที่ดีครับวันนี้ แข้งซ้ายครับหอกอยู่ตลอด แต่ตอนนี้ซาบายังจับจังหวะไม่ได้นะครับ
ดูจะเป็นนีน่าอุ้ยต้องระวังครับนีน่า ขาซาบาเนี่ยยาวกว่าครับ
ถีบซ้ายยันไว้โอ้โหหนึ่งสองครับดีครับซาบาเริ่มจะมาแล้วครับ
โอ้โต้ด้วยแข้งครับนีน่าอะ จับจับแล้วก็ต่อยครับ
โอ้อ่านลำตัวทำได้ดีครับ
แต่หมัดหน้าของนีน่านี่รบกวนซาบาได้ดีครับ นี่ครับหมัดหนึ่งสองครับ โอ้ทำลายจังหวะของซาบาได้ครับ โอ้ไม่มั่วด้วยครับ
โอ้แลกกันคนละหมัดครับ
อ่ะซาบาจะเอายังไงครับ โอ้ยหมัดซ้ายหน้าเนี่ยครับดีครับนีน่า
แต่โดนไปแล้วก็เฉยๆนะครับซาบาครับ ทีมจะว่าโอ้โหเจอลำตัวสองหมัด ออกอาวุธก่อนนะครับ ดึงหลบได้ครับแข้งขวา แต่ว่าวันนี้อาจจะลำบากนะครับซาบานี่ยาวครับ โดนหมัดแย็บซ้ายอีกแล้ว โอ้เริ่มออกอาวุธเยอะขึ้นเลยครับถีบหน้าครับซาบา
โอ้ยจิ้มซ้ายหน้า ทีบ เตะซ้ายหลุดดีครับซาบา เอาละครับหมัดมาแล้วซาบา
นี่นะครับที่น่ากลัวครับก็คือซาบาเครื่องติดนะครับโอ้โหแต่ว่านีน่าก็ทำได้ดีครับโต้ได้ดีซาบามาเหมือนกัน
อ่าเริ่มจะบี้ติดขึ้นเรื่อยๆโอ้ยมีงัดศอกเลยครับซาบา
โอ้โหกลัวซะที่ไหนครับวันนี้อ้าวโดนซ้ายครับเต็มๆทำลายจังหวะครับ
โอ้ย เนี่ยครับ ซ้ายหน้าแกแม่นมากครับนี่หน้า อีกแล้ว
โอ้แย็บซ้ายครับ
โอ้ต้องระวังกวาดกาดขวาอย่าตกครับซาบา
โอ้เตะได้เยอะครับยกนี้ครับนีน่าเตะได้เยอะครับแข้งหน้าครับแข้งซ้าย โอ้โหได้มาซ้ายอีก
เอาละครับหมัดขวามาบ้างซาบาหมัดหนึ่งสองมาครับ
โหคู่นี้ครับดู ไอ คิว ดูสมองมวยเลยครับ ดูการแก้ปัญหาของทั้งคู่ โอ้โหงัดศอกซ้ายครับเต็มๆ ช่วงโชว์ของซาบานเลยครับคืออุปสรรคอันหนึ่งของนีน่าครับ
โอ้โหยาวจริงๆครับ
ทั้งแข้งทั้งหมัดเลยครับจังหวะการถีบจังหวะหมัดแย็บหมัดหน้า ถีบซ้ายไปครับอ้าวแข้งซ้ายไปครับได้ไปปลายแข้ง
คือจากข้อมูลเนี่ยเจ็ดเซนติเมตรครับแต่พอต่อยจริงนี่ดูจะเยอะกว่านั้นเยอะเลยครับ
น่าจะยืดได้เลยครับ อ้าวแข้งขวาไปครับซาบาถีบหน้าอีกแล้ว โอ้โหเจอแข้งขวาของนีน่าบ้าง
โอ้ นีน่าอย่านิ่งนะครับ อ้าวเตะหลุดอีกอ้าวโดนแข้งขวาครับเอาแล้ว ทีบอีก โอ้ซ้ายมา โอ้ซ้ายหน้าหายไปไหนครับนีน่า
อ่ะเริ่มหลุดครับเริ่มหลุดครับจังหวะของซาบาเหมือนว่าจะดีกว่าครับในช่วงนี้
โอ้ อ่ามาแล้ว
โอ้โหงัดศอก แต่ต่างคนต่างออกนะครับตอนนี้
โอ้โหบี้ติดแล้วล่ะครับสำหรับซาบาครับเครื่องติดแล้วครับ โอ้นี่น่าต้อง
อาศัยลูกถีบครับซาบาครับถีบทำลายจังหวะแล้วก็โอ้หมัดขวามาอีกแล้ว
โอ้นี่น่าก็โต้ด้วยแข้งซ้ายหน้าเนี่ยนะครับ เนี่ยครับดีครับแข้งซ้ายหน้าดีได้ดีครับ นี่ครับ ซ้ายลำตัวครับได้หลายแข้งแล้วครับ
อาศัยออกแบบเน้นๆเลยครับ อ้าวโอ้อย่าหลุดครับอย่าหลุด
โอซาบานี่ก็จ้องรออยู่เลยครับ ถ้าหลุดนี่โดนแน่ครับนี่น่า
อ้าวเกี่ยวไว้หักศอกไม่โดนเจอแข้งซ้ายของนีน่า ใช้จังหวะฉาบฉวยเลยเลยครับนีน่า โอ้ไปปะทะซึ่งหน้าดีบางที
เสียเปรียบครับ
ใหญ่จริงๆครับซาบา
โอ้ต้องอาศัยแบบนี้ฉาบฉวยเนี่ยครับนีน่าครับ โอ้สบายโตวันโตคืนครับ เดินบี้ต่อโอตายไต่ลำตัวครับซาบา
ก็เริ่มจะออกแบบเน้นๆเลยครับนีน่าครับโอ้โหเหมือนพลาดน้ำหนักอาจจะลดลงไปเล็กน้อยครับ
โอ้มีแข้งขวานะครับซาบาจับเทเลยแม่ดีว่าเกี่ยวเชือกไว้ทันครับนีน่า มาแล้วครับซาบา ยังไงต่อโอ้นีน่าแกก็ยังถีบสกัดได้เรื่อยๆครับ
ก็เดินตลอดนะครับซาบาเชกุยครับ พยายามเดินตัดเวทีแต่ว่านีน่าก็ยังพลิ้ว ดูเหมือนว่าจะผ่อนไปนิดนึงครับ หลุดโอ้โหแข้งซ้ายเอานีน่าก็หลุดเหมือนกัน
โอ้โดนหมัดซาบาที่หน้า ต้องคุมระยะดีๆเช็คระยะดีๆครับ นีน่าครับ แหมนี่เริ่ม โอ้ ช้าลงไปเหมือนกันครับสำหรับซาบาชากุยครับ
แต่ก็ยังวนซ้ายออกขวาได้ดีครับดูครับหลุดครับแข้งขวา
อ้าวแตกเลยครับงัดศอกเมื่อสักครู่ครับ
โอ้โห
โอ้โหบริเวณหัวคิ้วด้านซ้ายครับ
แล้วเลือดเลือดนี่มันเข้าตาซะด้วยครับ
โอ้ดีว่าเป็นปลายยกสามแล้วครับนีน่า
โอ้โหถ้าโดนสักช่วงกลางยกที่แล้วนี่น่าคิดเลยครับ
โอ้สถานการณ์จะพลิกผันหรือเปล่าครับ
โอ้โหแล้วสำลีหมอดูครับเปียกชุ่มไปด้วยเลือดนะครับ โอ้โห
ไม่ได้ครับ
กดแล้วเลือดไม่หยุดเลยครับ
โอ้กลายเป็นซาบาเชอกุยครับ
โอ้โหฟันเชเดียวได้เรื่องเลยครับ
เนี่ยครับบวกกันไปบวกกันมาอยู่ดีๆครับ
อาวุธนี้ไม่ได้เป็นรองเลยนะครับนีน่า
นี่เป็นจังหวะแข้งกับหมัดครับแล้วดูเนี่ยครับ
โอ้โห แม่นจริงๆครับ
โชะเดียวเลยครับ โอ้หลวมไปหน่อยครับนีน่า โอ้หลวมปั๊บโดนเลยครับ โอ้เลือดนี่เห็นเห็นเลยครับแล้วหมอก็ดูแล้วครับว่า